สวัสดีค่ะ นางสาวนภสวาสดิ์ ปัญญจเรค่ะ ชื่อเล่นชื่อมินนะคะ ศึกษาอยู่ที่คณะ ไอซีที สาขานิเทศ เอกลูกค้าสัมพันธ์ปี สี่ แล้วค่ะ วันนี้นะคะก็จะทำหน้าที่รับพาชมทัวร์งานทั้งหมดของงาน ICThru นะคะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูงานกันเลยค่ะ เริ่มจากในส่วนแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการถ่ายรูปค่ะ แล้วก็ตัดต่อ back backdrop นะคะ แล้วก็เอาลง Facebook แบบ real time เลยค่ะจานถ่ายกันหนูไหม
เหรอเหรอ
นี่เข้าไปในรูเขียวๆนี้นะคะ แล้วก็แอคท่าแบบติช่า The Face รูปของความสวยตรงนี้นะคะก็จะไปกดปรากฏอยู่ใน Facebook นั่นเองนะคะ ไปเซอร์ไพรส์กันใน Facebook แบบ real time ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบูธต่อไปกันดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการโชว์ผลงานของนักศึกษาเอกภาพยนตร์ค่ะ ก็จะเป็นผลงานการถ่ายทำการตัดต่อการใช้ภาพอะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถมานั่งดูได้ชิวๆเลยค่ะ อากาศร้อนๆก็มานั่งดูสบายๆเลยค่ะ ค่ะก็บูธอันนี้นะคะก็เป็นบูธของเด็กออกแบบค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการทำเล่นเกม แล้วก็เดี๋ยวจะมีพอโชว์ความล้ำทางเทคโนโลยีให้ดูนิดนึง เดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูนะคะ เชิญเพื่อนแนะนำได้เลยค่ะ
ก็คืออันนี้เป็นเกม interactive ของเอกเว็บและสื่อโต้ตอบนะคะ ก็คือเป็นเกมเกี่ยวกับ เราขึ้นไปบนยานอวกาศ แล้วก็มันจะมีเอเลี่ยนมาทำลายยานเรา เราก็ต้องปกป้องยานเราให้ให้ขึ้นไปบนอวกาศให้ได้ค่ะ คือมันจะเป็นอันนี้คือเป็นเซ็นเซอร์เสียงค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือเราเอามาใช้เป็นแทนการเป่าแทนค่ะว่าจะได้แบบช่วยเหมือนแบบเป็นการดับไฟอะไรอย่างนี้ ก็คือมันจะต่อกับแผงวงจร Arduino ข้างหลังค่ะก็แล้วก็เขียนโปรแกรมเข้าไปในโปรแกรมแฟลชให้เอ่อกราฟิกมันทำงานแล้วก็เปลี่ยนภาพไปเป็นแบบ เป็นแบบตอนนี้เราชนะแล้วอะไรอย่างนี้
นี่เราแกะหลอดออกมาเรียบร้อย เตรียมพร้อมเป่าแล้วค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ก็ช่วยกัน
อันนี้เดี๋ยวเราจะเป่าให้ไฟดับกันนะคะ คนเป็นคางทูมเล่นไม่ได้นะคะเนี่ย ตรงนี้นะคะก็เป็นในส่วนของผลงานของนักศึกษาเกมค่ะ ก็จะมีงานปั้นนะคะ ที่เขาเนี่ยจะทำการปั้นตัวละครที่เขาจะใช้ใช้นำแสดงในเกมนะคะ แล้วก็เป็นผลงานการถ่ายภาพทั่วไปนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็น วี ที อาร์ ที่แสดงผลงานของแต่ละเอกแต่ละสาขานะคะอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถมายืนรับชมได้ค่ะ ก็เป็นในส่วนของเอกเกมเหมือนกันค่ะ ก็คือเดินเข้าไปนั่งเล่นเกมได้เลยค่ะ ใครที่แบบร้อนๆเนี่ยสนใจก็เข้ามานั่งเล่นในงาน ICThru ได้ มีเกมให้เล่นสบายสนุกแน่นอนค่ะ
เป็นเกมครับจากเพื่อนๆที่ทำที่เรียนอยู่ฝั่งเอกเกมครับเขาก็จะทำเกมออกมาให้แบบว่าคนที่สนใจสามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ
อ่า
ใช่นี่ก็เป็นเกมของพวกของเรา ไอซีทีทำกันเองขึ้นมาเองเลย
หนึ่งเราไม่เราไม่เน้นยากเราเน้นง่าย เราเป็นลิงใช่ป่ะอ้าวตาย อ้าวเรากระโดดไงอ่ะ ไม่อยากตาย ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นในส่วนของเอก เจ อาร์ หรือว่าเอกวารสารนะคะ ก็จะมีผลงานของเอก เจ อาร์ มาค่ะ เป็นหนังสือพิมพ์ หนังสือ photobook ต่างๆนะคะ มีโซฟาให้นั่งด้วย ก็เผื่อใครเหนื่อยๆนะคะ ข้างนอกร้อนอยากเข้ามานั่งพักผ่อนอ่านหนังสือก็ตรงนี้ได้เลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูของเด็ดค่ะ ไฮไลท์ของงานมาเลยค่ะ ค่ะค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของการโชว์โฮโลแกรม ซึ่งโฮโลแกรมเนี้ยมันเกิดมาจากการที่ผสานความเป็นคณะเราก็คือเทคโนโลยีเข้ากับศิลปะและวัฒนธรรม ซึ่งตรงนี้เนี่ยศิลปะวัฒนธรรมที่ใกล้ที่จะถึงที่สุดตอนนี้คืออะไรคะ เทศกาล เทศกาลอะไรคะวันที่ สิบสี่ เมษายน เทศกาลสงกรานต์ค่ะ เทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็เดี๋ยวนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าเราจะทำออกมาเป็นในรูปแบบไหนนะคะ เพื่อแสดงความเป็นคณะเราค่ะ เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือทางคณะเราเนี่ยได้ทำเป็น ทำเป็น คิว อาร์ code สำหรับที่เข้าไปใน YouTube นะคะ แล้วก็จะได้เห็นเป็นคลิปวิดีโอค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ตัวคลิปวิดีโอตัวโฮโลแกรมตรงนี้ก็คือเด็กคณะเราเป็นคนทำด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ มาสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ นี่ขึ้นมาเราก็จะ open ขึ้นมา ก็จะเป็นคลิปวิดีโอใน YouTube นะจ๊ะ เราก็อ่า
ไหน คิว อาร์ code อยู่ไหนฮะ
คิว อาร์ code อยู่นี่
นี่
นี่
อ่า
สแกนได้เลย แล้วก็เล่น
เห็นชัดเปล่าหรือว่าจะข้างบน
เอาเอายัดเข้าไปในกล่องก็ได้ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะดู something ที่อยู่ในสามเหลี่ยมเห็นไหม เห็นอะไรบางอย่างที่อยู่ในสามเหลี่ยมนั้นไหม
วันนี้สีวิไลเลิกสวัยสวรรค์ทั้งปวง สงกรานต์สงกรานต์เสียงเพลงสงกรานต์ตักตวง ขอใจรักทุกดวงไปบวงสรวงสวรรค์วิมาน มาน้องพี่แต่งเนื้อตัวนี้เสียใหม่
ใช่เอ่ยใช่ไรสิเราจะไปสงกรานต์
เราไปเล่นจะลองร้องเพลงชาวบ้านสำเริงสงกรานต์ฟื้นฟูวิญญาณชาติไทย
อันนี้เป็นของแถมแจกกลับบ้านสำหรับคนมางานด้วยนะคะ คือถ้ามางานเร็วเนี่ย ตรงนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่หมดเนี่ยเราก็จะให้ตัวโฮโลแกรมเนี่ยกลับไปเล่นที่บ้านด้วยค่ะ เอาไปอวดคนที่บ้านดูโชว์ความลับนะคะ
ค่ะ
อ่า
ส่งค่ะ
ค่ะก็สำหรับงานนะคะ ก็จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างมากมายสำหรับคนที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาได้เลยค่ะ มาตอนนี้เลยนะคะ ของแจกยังเหลือค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาทัวร์ชมให้รอบงานมาสนุกกับงาน ICThru นะคะ หนีอากาศร้อน ๆ ข้างนอกมาสนุกในนี้ดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ